สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดถึงอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือ Conceptual Model นะคะมันก็คือเป็นโมเดลที่พยายามจะบอกว่านักออกแบบนะคะ นักเขียนโปรแกรมนะแล้วก็ผู้ใช้เนี่ยมี mental model ของตัวเองเกี่ยวกับระบบ ถูกไหมคะ ก็คือตอนที่นักออกแบบออกแบบระบบก็อ่ะเนี่ยวาด UI ไว้อย่างเงี้ยว่าอยากให้มันทำงานอย่างนี้อย่างนี้นะนะคะ แต่ถ้าการสื่อสารนะคะระหว่างนักออกแบบกับโปรแกรมเมอร์ไม่ดี นะโปรแกรมเมอร์ทำระบบอ่ะก็เข้าใจว่าระบบจะทำงานอย่างนี้อีกอันหนึ่งถูกไหมคะดีไซเนอร์ก็เข้าใจว่าอีกอันหนึ่ง นะพอสองอันนี้มันไม่ตรงกันแล้วน่ะนะคะตัว mental model ของดีไซเนอร์ก็คือแบบจำลองที่ดีไซเนอร์คิดไว้ว่าระบบควรจะทำงานยังไงถูกไหมคะ กับนักเขียนโปรแกรมก็มี mental model ของตัวเองว่าอยากให้ระบบทำงานไงเข้าใจว่าอย่างนี้นะถ้าระบบสองอันนี้ไม่ตรงกันละ การที่เอาไปใช้นะคะดีไซเนอร์เก็บข้อมูลจากผู้ใช้แล้วก็เข้าใจผู้ใช้ว่าอ้าวผู้ใช้อยากได้ประมาณนี้นะถูกไหมคะแต่โปรแกรมเมอร์เองอ่ะเอาระบบเอาสิ่งที่ออกแบบมาออกแบบให้เป็นอีกแบบหนึ่งการสื่อสารนะคะเวลาผู้ใช้ใช้ระบบนะก็จะเห็นสิ่งที่โปรแกรมเมอร์ให้เห็นผ่านจอคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะผู้ใช้ก็จะสร้าง mental model การใช้งานระบบอีกแบบหนึ่งอีก ถ้าไอ้สามโมเดลนี้ Design Model User Model Software เอ่อ Image มันไม่ตรงกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ระบบใช้งานไม่ได้นึกสภาพนะคะ นักออกแบบเข้าใจแหละว่าผู้ใช้อยากได้ระบบที่ทำงานในการเก็บภาษีนะคะโดยการกรอกรายรับเข้าไปก่อนแล้วก็รายจ่ายเข้าไปก่อนนะนักออกแบบก็เข้าใจไม่ได้มีอะไรยากนี่ก็แค่กรอกข้อมูลเฉยๆแต่นักออกแบบบอกว่าโอ๊ยอันนี้น่าน่าจะต้องให้กรอกแบบนี้นะก็คือเอ่อแยกกันรายรับแล้วก็มีภาษีแยกกันเป็นสองช่องอย่างนี้ถูกไหมคะ แต่ในความจริงที่ไปเก็บ requirement มาผู้ใช้บอกว่าไม่ใช่ก็กรอกไปเลยรายรับเท่าไหร่ก็คำนวณอัตโนมัติสินะคะแต่นักดีไซเนอร์ไม่เข้าใจบอกว่าเอ้าทำไมแล้วแล้วถ้ามันจะคำนวณถูกไหมเราเขียนโปรแกรมยากก็ไม่ทำอยากทำแบบนี้แทนก็เอาหน้าจอตัวนี้ไปให้ผู้ใช้ใช้ผู้ใช้ก็โอ้ต้องมานั่งคำนวณก่อนเหรอผู้ใช้ก็ต้องมานั่งกรอกมันก็คือเข้าใจกันผิดหมดเลยอะว่าระบบจะต้องทำงานยังไงอันนี้คือ conceptual model เขาบอกว่าคุณจะต้องเข้าใจนะผู้ใช้เนี่ยจะเรียนรู้แล้วก็สร้าง mental model ของระบบสร้างว่าระบบทำงานยังไงเนี่ยผ่านจากการมองเห็นระบบที่เอ่อ โปรแกรมเมอร์เขียนออกมา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นดีไซเนอร์ก็มี mental model ยังไง คุณต้องสื่อสารกับโปรแกรมเมอร์ให้ดี เพื่อให้เอ่อ mental model ของระบบมันตรงกัน นะคะเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเนี่ยทุกคนต้องมีการสื่อสารกัน นักออกแบบแล้วก็โปรแกรมเมอร์แล้วก็ผู้ใช้นะผู้ใช้ไม่ได้สื่อสารหรอก ผู้ใช้ก็แค่บอกว่าอยากได้อะไรถูกไหมคะ แล้วเขาก็มาเรียนรู้จากการใช้ระบบว่ามันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการไหม แล้วก็สร้าง mental model ของตัวเอง นะดังนั้นถ้ามันไม่ตรงกันน่ะมันก็จะทำให้ระบบนี้ใช้งานไม่ได้ คนก็จะไม่ใช้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึง Conceptual Model เนี่ยนะคะเป็นการแบ่งมุมมองนะคะออกเป็น สอง มุมมองใหญ่ๆแหละ user model กับ designer model นะคะแต่จริงๆ designer model เนี่ยมันมีคนคั่นกลางอยู่คือโปรแกรมเมอร์คือ developer ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น developer ถ้า designer สื่อสารกับ developer ไม่ดี แน่นอนมันก็จะเกิดช่องว่างตรงนั้นละแต่ถ้าเราไม่พูดถึงถ้าเราบอกว่า designer กับ developer คือคนเดียวกันอาจารย์ ก็จะเรียกมันว่า designer model นะคะ designer model ก็คือเอ่อนักออกแบบและนักเขียนโปรแกรมสร้างระบบขึ้นมานะเพื่อให้มีinterface ที่จะบอกผู้ใช้ว่าตอนนี้คุณต้องทำอะไร หรือตอนนี้คุณทำผิดเพราะอะไรนะผู้ใช้นะคะก็จะใช้โมเอ่อใช้คอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างมา แล้วก็อ่านหน้าจอตรงนี้นะคะแล้วก็สร้าง mental model ถ้าสองคน คุณคนสองกลุ่มนี้เข้าใจตรงกัน ระบบก็จะใช้งานได้ นะคะก็คือมันจะออกแบบมาตามที่ทั้งสองคนเข้าใจตรงกัน แต่ถ้าระบบนะคะสื่อสารผิด นะคะมันก็จะทำให้ผู้ใช้สร้าง โมเดลการทำงานของระบบที่ผิดไปด้วย ผู้ใช้จะสร้างโมเดลผิดได้ยังไง ก็จากคำพูด dialog หรือการที่โปรแกรมมันทำงานไม่ตรงกับที่ ดีไซเนอร์ออกแบบไว้ นะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างอันนี้ให้ดู อันนี้เป็นวิดีโอเก่าแล้วนะคะ เป็น Conceptual Model นะคะโปรแกรมเมอร์นะคะ โปรแกรมเมอร์บอกว่า อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอเนาะ แต่ว่าเอออาจารย์จะทำให้ดูก็ได้นะคะว่าเนี่ยโปรแกรมเมอร์นะคะใช้เครื่องเอ่อเขียนโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วเขาบอกว่า เออ เนี่ยไฟล์ตอนนี้มันไม่มีที่ว่าง เขาบอกว่าเซฟไม่ได้แล้วนะ เขาจะเอาไฟล์นี้นะคะมาใส่ในโฟลเดอร์นี้ อ่า มาใส่ตรงเนี้ยนะคะ มาใส่ในโฟลเดอร์ใหญ่ๆตรงนี้ โปรแกรมพอลากไฟล์เข้าไปใส่ปุ๊บนะโปรแกรมเสนอ alert ขึ้นมาเลยบอกว่าคุณใส่ไม่ได้ มันไม่มีที่ว่างแล้วนะคะ ในไฟล์นี้ในโฟลเดอร์นี้ คนทำไงคะ มันเขียนว่าไม่มีที่ว่างใช่ไหม ผู้ใช้ทำไงคะ ผู้ใช้ก็ลากโฟลเดอร์นี้ขยับ ขยับ ขยับ ให้มันมีที่ว่างขาวๆ แล้วก็ลากไฟล์นี้มาใส่ นี่คือความเข้าใจนะที่ผู้ใช้สร้างขึ้นจากคำ dialog ที่โปรแกรมเมอร์เขียนไว้ เห็นไหมคะ การสื่อสารเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่สามารถสื่อสารอะไรกับคนได้ โปรแกรมเมอร์ต่างหากล่ะ ที่ทำให้มันสามารถสื่อสารได้ ดีไซเนอร์ต่างหากล่ะ ที่ทำให้มันสื่อสารได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยบางระบบก็บอกว่า โอ้ไม่เป็นไรดีไซเนอร์ออกแบบหน้า UI หลักๆมาเลย เดี๋ยวที่เหลือโปรแกรมเมอร์ทำเองนะคะหน้า Dialog Box Alert ต่างๆ โปรแกรมเมอร์ทำได้ เนี่ย ถ้าโปรแกรมเมอร์ไม่ระวัง โปรแกรมเมอร์ใช้คำผิดนิดเดียว มันทำให้ผู้ใช้สร้าง mental model ที่ผิด แล้วเกิดความบอกโมโหระบบอะอ้าว ก็ฉันก็สร้างที่ว่างแล้วอะทำไมมันเซฟไม่ได้ คนก็จะลากลากลากอยู่นี่แหละ เขาก็จะเกิดการโมโห แล้วเขาบอกว่าโปรแกรมนี้ห่วยแตกไม่ใช่แหละ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจ conceptual model นะเพราะฉะนั้น conceptual model เนี่ยเป็นการที่ทำให้คนเข้าใจนะคะว่านักออกแบบนักโปรแกรมเมอร์นะคะเข้าใจว่าเวลาเราออกแบบเนี่ยเราสามารถสร้างเเราสามารถช่วยผู้ใช้ในการสร้างโมเดลในการทำทำความเข้าใจว่าระบบทำงานยังไงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดหลักการนี้ไว้ในสมองเสมอ เราจะระวังเรื่องอะไรเรื่อง UI ออกแบบหน้า UI เมนูอันไหนใช้ไม่ได้ทำเป็นสีเทา พวกนี้เขาก็จะเข้าใจว่าโอเคมันใช้ไม่ได้นะ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ระวังนะคะ เราใช้คำผิดเหมือนเมื่อกี้ใช้คำว่าที่ว่าง แทนที่บอกว่า memory เต็ม ถูกไหมคะ คนก็จะเข้าใจผิดสื่อสารผิด เพราะฉะนั้นหน้า UI เป็นช่องทางเดียวเลย ที่ผู้ใช้จะใช้รับรู้ข้อมูล แล้วก็สร้างความเข้าใจว่าระบบใช้งานยังไง การสร้างความเข้าใจตรงนี้ดีไซเนอร์โปรแกรมเมอร์สามารถสร้างได้ผ่านการบอกเลยบอกตรงๆอ่ะเนี่ยตอนนี้ถ้าจะลงโปรแกรม คุณจะลงไดรฟ์ไหนก็จะมีหน้า Dialog Box ขึ้นมาบอกว่าคุณจะลงไดรฟ์นี้ใช่ไหมกด next ถ้าโอเค ถ้าไม่ลงก็กด cancel ก็คือบอกเขาทีละขั้นตอน ถูกไหมคะ หรือพูดคุยกันก็คือ dialog box นี่คือสิ่งที่คุณจะทำใช่ไหม conversing ถูกไหมคะ หรือบอกเขามาว่าอ่ะตรงเนี้ยเออมัน memory เต็มนะนะคุณต้องไปลบไฟล์อะไรออก คุณถึงจะสามารถเซฟไฟล์ใหม่เข้าไปได้ ถูกไหมคะ หรือให้เขาไปค้นหาไปดูว่ามันมีเมนูอะไรที่จะใช้งานได้บ้าง เพราะฉะนั้นการออกแบบเมนู การออกแบบ dialog นะ การทำงานต่างๆเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้ผู้ใช้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจว่าระบบมันใช้งานยังไง ถ้าการเรียนรู้ตรงนี้มันไม่มีความ เข้าใจกันผิดอ่ะจะทำให้ระบบสามารถทำงานได้ดีนะคะอันนี้คือ Conceptual Model หลักการนี้พยายามจำนะคะแล้วนำไปใช้นะเวลาเราออกแบบทุกครั้งจำไว้เสมอเลยหน้า UI เล็กๆน้อยๆสามารถช่วยให้ผู้ใช้ใช้งานระบบได้ดีขึ้นโอเคค่ะวิดีโอนี้อาจารย์ขอหยุดที่ Conceptual Model ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ